สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนจากประเทศออสเตรียนะคะมื้อนี้อยู่กะตื่นแต่เช้าไปหดผักให้เพื่อนสาวอีกมื้อหนึ่งนะจ้าอากาศก็ดีแต่เช้าแล้วล่ะจ้าพี่น้องก็ปั่นจักรยานมาตามทางแบบนี้ล่ะจ้าก็บ่ค่อยมีคนปานใดนะจ้าช่วงเช้าๆต้องออกจากบ้านแต่เช้านะจ้าเพราะว่าสายมาอากาศมันสิร้อนนะจ้ามื้อนี้พ่อบ้านก็ยังไปเฮ็ดงานอยู่นะจ้าก็จะเคลียร์งานแล้วก็คงจะเป็นวันพฤหัสนะจ้าส่วนฝรั่งน้อยกับพี่ก้าวก็ยังบ่ทันตื่นนะจ้าอยู่ก็เลยออกมาคนเดียวนะจ้าหลังจากหดผักหดหยังเสร็จเรียบร้อยแล้วอยู่ก็กลับบ้านนะจ้านี่ก็สิเป็นซุกินี่นะจ้าที่เพิ่นมาปลูกไว้นะจ้าหดผักแล้วอยู่ก็ปั่นจักรยานกลับบ้านคือเก่าละจ้าบรรยากาศก็คือจั่งพี่น้องเห็นละจ้ามีแต่ภูเขาอ้อมช่วงเช้าๆอากาศดีคักจ้าพี่น้องบ่ทันค่อยร้อนปานใดเนาะจ้าอากาศดีบรรยากาศก็สุดยอดเลยจ้ามาฮอดบ้านอยู่ก็สิมาอาบน้ำล้างหน้าเนาะจ้าแล้วก็ช่วงเช้าๆอยู่สิลงบำรุงด้วยเซรั่มชิโซนะจ้าเซรั่มชิโซตัวนี้เป็น booster เร่งใสนะจ้าผู้ใดนอนดึกหน้าโทรมก็ใช้ได้จ้าตัวนี้สามารถลดสิวอักเสบสิวผดก็ได้เนาะจ้าช่วงเช้าๆก็บ่มีอิหยังหลายจ้าก็บำรุงแค่นี้จ้าพี่น้องก็ตามด้วยครีมกันแดดเนาะจ้าหลังจากเสร็จเรียบร้อยแล้วอยู่ก็ไปซุปเปอร์มาร์เก็ตกับฝรั่งหน่อยเนาะจ้าจะไปซื้อขนมปังแล้วก็ไปหาซื้อพวกช็อกโกลงช็อกโกแลตเนาะจ้าช็อกโกแลตขนมขนมหลายคักจ้าซื้อของเสร็จเรียบร้อยเฮาก็สิกลับบ้านกันเนาะจ้าฝรั่งน้อยก็หิวข้าวอยู่ก็เลยเอาพิซซ่าออกมาให้กินก่อนเนาะจ้าบรรยากาศก็แบบนี้ละจ้าสายมาเริ่มร้อนแล้วจ้า
สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนจากประเทศออสเตรียนะคะพี่น้องเมื่อกี้อยู่ไปซูเปอร์มาร์เก็ตไปซื้อของมาแล้วนะจ๊ะกลับไปซื้อของกินของใส่สำหรับอาทิตย์นี้วันนี้วันอย่างวันอังคารพุธพฤหัสศุกร์น่าจะถึงวันศุกร์อยู่จังสิไปซื้อของอย่างนะจ๊ะอยู่สิไม่เฮ็ดกับข้าวเที่ยงสิบอกว่ามันอากาศร้อนแห้งจ้าพี่น้องอุณหภูมิแตะแตะเกือบสามสิบองศาแต่ว่ามันคือร้อนเนี่ยพี่น้องมันร้อนแบบร้อนแบบมันอบอ้าวแม่จ้าแต่ว่าถ้าเมืองไทยถ้าอยู่จำได้บ้านเฮาก็สิร้อนแบบเจ็บแสบร้อนแบบ ร้อนแบบจังไดล่ะฮ้อนแดดมองเห็นแดดจิบจิบจับจับจังซี่แม่จ้าตามที่อยู่เห็นนะจ๊ะที่อยู่ร้อยเอ็ดเนาะกาวันนี้อยู่สิมาเฮ็ดปลาทอดนะจ๊ะได้ปลามาสองตัวนะคะ ทุกคนสองตัวนี้แปดยูโรนะคะ ตัวละประมาณสองตัวประมาณเกือบสามร้อยกว่าบาทนะจ๊ะที่ฮอดปลานิ่นปลาเผาบ้านเฮานะจ๊ะพี่น้องเดี๋ยวสิได้กลับไปกินแล้วกาหลายๆคนถามอยู่ว่าสิกลับจักคนจังซั่นจังซี่นะจ๊ะกะกลับกลับทั้งหมดนะคะ น้องก้าวน้องมิกกี้ อ่าน้องก้าวน้องมิกกี้อยู่แล้วก็คุณสามีแล้วก็มีหลานของคุณสามีกับน้ำคนหนึ่งนะจ๊ะอ่าหลานหนุ่มโสดนะคะพาหนุ่มโสดไปเที่ยวเมืองไทยค่ะ ทุกคนกับแพ็คกับข่าวสองอาทิตย์ก็คงจะไปทำธุระให้เสร็จไปหาครอบครัวใส่เวลาอยู่กับครอบครัวแล้วก็พา ไปร้านหมองจ้าพี่น้องค่ะอยู่บ่แน่ใจว่าสิได้เฮ็ดวิดีโอมีเวลาตัดต่อวิดีโอได้เฮ็ดให้อ่า เอฟ ซี เบิ่งบ่เนาะจ้ากะเดี๋ยวอยู่สิมื้อนี้สิมาเฮ็ดอ่าทอดปลานะจ้าเฮ็ดง่ายๆฝรั่งน้อยว่าตัวหนึงให้ฝรั่งน้อยตัวหนึงให้พี่ก้าวว่าซั่นแม่คะว่าหลายจะจักตัวเพิ่นบอกเอาสองตัวตัวหนึงให้พี่ก้าวตัวหนึงให้มิกกี้ว่า ซั่นว่า
Mama, ich habe ein bisschen Tablet geschaut.
ครับลูกโอเคแล้วบัดนี้ เดี๋ยวไปเฮ็ดกับข้าวกันนะจ๊ะเดี๋ยวสิลงไปเก็บบักแตงลงไปเก็บบักแตงก่อนนะจ๊ะแล้วก็จะมาทอดปลาเนาะสวัสดีค่ะอยู่ไหนลูกให้พี่ๆดูเหรอคะ
Mhm.
ไหนมามาให้พี่ ไม่เห็นนะมาดูไหนให้พี่ๆดูสิอุ๊บมันคืออะไรคะลูกมันคืออะไรคะบอกพี่ๆสิ
Schau mal. Mama.
อู้มันคือแท็บเล็ตเหรอลูก
Mhm.
ของพี่ก้าวหนูพี่ก้าวของพี่ก้าวมาเล่นทำไมคะ
Ja, weil, äh, was heißt, äh, dass mir gut ge äh, weil es mir gut gefällt auf Thailändisch.
โอเค เพราะว่ามิกกี้ชอบเหรอลูก
Mhm.
มิกกี้ชอบ
Paar wirklich schon.
เพราะมิกกี้ชอบมิกกี้จะกลับเมืองไทยไปหาใครคะลูกไปหาใครคะบอกพี่พี่
Thai Omi.
ไทยโอมียายคุณยายใช่ไหมลูก
Mhm.
แล้วใครคะ
Und Pitan.
คุณพี่ตาลแล้วน้าอะไรคะลูกน้าอะไรคะ
Äh, Nata.
น้ารัต
Nalat.
แล้วก็น้าอะไร
Nata.
น้ารัตดา แล้วน้าอะไรคะลูก
Nalata.
น้าโจ แล้วป้าอะไรคะ
Naju. Ba.
ป้าอะไรคะลูก
Balata.
<laughs> ป้าแดง
Bale.
แล้วก็พี่อะไรคะ
Pilata.
พี่ฟุก
Vivo.
อืมไปหาทุกคนเลย
Tablet.
แท็บเล็ตหนูดีใจไหมคะลูก
Mickey Shop.
มิกกี้ชอบ
Mickey Shop อันนี้
โอ้ยมิกกี้ชอบอันนี้แล้วแล้วหนูดีใจไหมจะได้กลับเมืองไทยลูกดีใจไหมคะ
ฮะ Mickey Shop อันนี้
อ๋อเก่งมากหนูหนูชอบเหรอลูกหนูชอบ
แท็บเล็ต
แท็บเล็ตบ๊ายบาย
Ich tu noch Tablet schauen.
คิดดีหน่อย
กะจั่งซั้นล่ะจ้าฝรั่งน้อยกำลังเว้าเก่งเนาะจ้าเพิ่นไปได้แป้น iPad ของพี่ก้าวลงมาเล่นเนาะจ้ามื้อนี้อยู่ก็สิหมักปลาก็ใส่เกลือใส่พริกไทยเนาะจ้าแล้วก็ใส่ซอสแค่นั้นล่ะจ้าพี่น้องอยู่ก็สิเฮ็ดทอดแล้วก็สิเฮ็ดตำส้มกินเนาะจ้าตอนแรกอยู่ก็ว่าสิเฮ็ดตำแตงให้พี่ก้าวไปเก็บแตงอยู่ในสวนไปเก็บแตงพันได้หัวโกราบีมาให้แม่สงสัยอยากกินตำหัวโกราบีเนาะจ้าในขณะที่แม่กำลังสับหัวโกราบีอยู่ฝรั่งน้อยก็อยากกินนะจ้าหัวโกราบีกินดิบก็ได้นะจ้าพี่น้องจ้ากรอบๆนะจ้าอยู่ก็สิเอามาตำแทนบักหุ่งบ้านเฮาแบบนี้ล่ะจ้าส่วนปลาทอดนั้นก็หมักแล้วแต่สูตรไผสูตรมันนะจ้ากำลังทอดสุกออกมาหน้าตาก็สิประมาณนี้แล้วจ้าความสามารถพิเศษทอดปลาก็ได้นะจ้าแม่นอยู่เมืองไทยก็บ่เฮ็ดละจ้ามีหยังก็สิซื้อเพิ่นแม่นบ่จ้าพี่น้องบ้านเฮาสะดวกสบายออกไปตลาดก็ได้กับข้าวถุงมาบ้านแล้วอยู่นี่อยากกินหยังก็ต้องเฮ็ดเองเนาะจ้าโดนก็จั่งสิไปนั่งร้านอาหารทีหนึ่งเนาะจ้าพี่น้องเพราะว่าทุกอย่างมันก็ราคาแพงแต่วัตถุดิบที่เฮ็ดอาหารไทยมันก็มีครบทุกอย่างเลยจ้าขอเพียงแต่มีเงินซื้อนะจ้าบ่อึดบ่อยากจ้าพี่น้องยิ่งช่วงนี้อาหารไทยวัตถุดิบที่เฮ็ดอาหารไทยก็สามารถหาซื้อได้ตามร้านซุปเปอร์มาร์เก็ตทั่วไป เฮาก็บ่ต้องไปร้านเอเชียก็ได้เนาะจ้าสะดวกสบาย อยู่เป็นคนบ่ได้ซีเรียสกับเรื่องอาหารการกินปานใดเนาะจ้าขนาดบ่ซีเรียสก็ยังอ้วนส่ำนี้ล่ะจ้าพี่น้อง อันนี้ก็เป็นตำหัวโคราบีที่เฮาตำเสร็จแล้วเนาะจ้าส่วนผักสลัดน่ะอยู่เก็บจากในสวนมาตั้งแต่วานอยู่แช่ตู้เย็นไว้เนาะจ้าอาหารเที่ยงก็สิประมาณนี้ล่ะจ้าพ่อบ้านแกบ่เข้ามากินนำเนาะจ้าอยู่ก็เลยกินกับพี่ก้าวกับน้องมิกกี้สามคนแม่ลูกเนาะจ้ากินข้าวแล้วช่วงบ่ายร้อนคักฝรั่งน้อยก็เลยว่าอยากไปว่ายน้ำบ้านพ่อปู่แม่ย่าเนาะจ้าเฮาก็เลยเข้ามาในสวนบ้านพ่อปู่แม่ย่าพาฝรั่งน้อยว่ายน้ำกันสักคราวหนึ่งก็ค่อยเข้าบ้านนะจ้าพี่น้องอากาศร้อนแรงร้อนสุดยอดเลยจ้าสายมานี่อยู่ที่สามสิบสององศาเลยจ้าว่ายน้ำเสร็จแล้วเรียบร้อยตอนแลงๆเฮาก็สิมาเข้าสวนกับของแล้วจ้าบัดนี้อยู่ก็สิมาหดผักเนาะจ้าก็เป็นชีวิตธรรมดาธรรมดาของสาวไทยในต่างแดนนะจ้าอยู่กับฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์วิดีโอเป็นกำลังใจให้อยู่ในเด้อจ้าเจอกันใหม่วิดีโอหน้าจ้า